เรื่องร้อยแปดพันเก้าเรามาสร้างสรรค์จนเป็นผลงานด้วยจอมยุทธเจ้าเก่า คือลุงขาวไขอาชีพ ลุงขาวไขอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ข้าวนี่นะครับเป็นอาหารหลักสำหรับคนไทยมาช้านานแล้วล่ะครับ วันนี้ลุงขาวจะมาแนะนำอาชีพที่มาจากข้าว แต่เป็นข้าวกล้องงอกนะครับ เราจะมาทำน้ำข้าวกล้องงอกกันล่ะครับ พบกับสองวิทยากรของเราได้เลยครับ ท่านอาจารย์เอกอนันต์ นิติกรยศวัฒน์และอีกท่านนะครับ อาจารย์โสรณีปัญญาธาราที่จะมาสอนพวกเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอกอนันต์นิติกรยศวัฒน์นะครับส่วนนี้เป็นน้องสาวนะครับชื่อสรณีปัญญาธารานะครับในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตในการทำน้ำข้าวกล้องงอกให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
การทำน้ำข้าวกล้องงอกนี่ก็มีส่วนผสมดังนี้นะครับ ข้าวกล้องหอมมะลิร้อยห้าหรือข้าวกล้องปทุมธานีหนึ่ง ข้าวกล้องเหนียวดำหรือข้าวก่ำถั่วเหลืองงาขาวแล้วก็น้ำสะอาดครับ ขั้นตอนการทำก็เริ่มจากการนำข้าวกล้องหอมมะลิมาล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้สักสี่ชั่วโมง จากนั้นก็นำมาล้างน้ำอีกรอบนะครับ เก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดทิ้งไว้อีกหกชั่วโมง นำมาล้างอีกครั้งครับ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสิบสี่ชั่วโมงนะครับ และให้ทำข้าวกล้องเหนียวดำเช่นเดียวกันกับข้าวกล้องหอมมะลิด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับเริ่มจากเอาข้าวกล้อง ข้าวกล้องหอมมะลินะครับใส่ลงไปอันนี้คือที่เพาะงอกแล้วนะครับ
แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดที่ได้มาปั่นรวมกัน ให้ใส่น้ำแค่พอใส่ส่วนผสมปั่นเป็นน้ำได้ก่อนประมาณสักห้าร้อยมิลลิลิตร พอปั่นละเอียดได้ที่แล้วนะครับ ก็ให้เทส่วนผสมที่ได้เนี่ยลงหม้อ กวนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยใช้ไฟปานกลางนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะทำการกรองน้ำข้าวกล้องงอกนะครับ
พอได้น้ำข้าวกล้องงอกที่กวนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้กรองโดยใช้ผ้าขาวบางที่มีตะแกรงรองอีกที ก็จะได้น้ำข้าวกล้องงอกที่มีลักษณะใสขึ้น จากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้นำน้ำข้าวกล้องงอกที่กรองได้ไปต้มในอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสอีกครั้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการนึ่งขวดนะครับนึ่งขวดอันนี้เป็นการทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อโรคขวดก่อนที่จะบรรจุภัณฑ์นะครับ
เราก็จะต้องนำลังถึงมาต้มน้ำให้เดือดซะก่อน แล้วก็นำขวดมานึ่งครับโดยการคว่ำขวดลงนึ่งประมาณสามนาที ส่วนฝานี่นะครับให้ลวกในน้ำอุ่น ก็พอนะครับเพราะฝานี่จะมีความอ่อนกว่าขวดนะครับ จากนั้นก็นำน้ำข้าวกล้องงอกที่กำลังร้อนๆอยู่เนี่ยนะครับกรอกลงในขวดที่นึ่งเสร็จแล้วทันที
ก็จะได้เป็นน้ำข้าวกล้องงอกพร้อมดื่มแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับน้ำข้าวกล้องงอกเนี่ยนะครับทำทานเองก็สุขภาพดีทำขายก็โอ้โหรายได้ดีครับ คนไทยก็จะได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับ อาชีพดีๆแบบนี้เนี่ยลุงขาวขอแนะนำกันเลยล่ะครับ และถ้าต้องการรายละเอียดหรือว่าจะติชมรายการนะครับก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลุงขาวไปก่อนละครับสวัสดีครับ